เมื่อเครื่องยนต์ทำงานความสำเร็จอะไรรออยู่ข้างหน้า อยากรู้ มาฟังกันเลย ทั้ง 4 เครื่องยนต์อาจเป็นเรื่องธรรมดาที่ใครๆก็รู้อยู่แล้ว เคยทำมาแล้วแต่ไม่ได้ผล ถ้ารู้ว่าเรื่องธรรมดานี้เป็นโดมิโนตัวที่ 1 อาจต้องยอมอดทนในช่วงต้น แต่เมื่อสำเร็จจะให้ผลที่คุ้มค่า เป็นความสำเร็จที่คาดไม่ถึง ตัดวงจรคอร์รัปชัน เมื่อทุกคนต้องการใบเสร็จรับเงินเพื่อตรวจรางวัล คอร์รัปชันจะทำได้ยากมาก จนล้มเลิกความคิดไปเอง เกิดการพึ่งพาตนเอง มีแต่คนนิยมสินค้าไทย เกิดการสร้างผู้ผลิตรายใหม่ในประเทศ รวมทั้งผู้ผลิตจากประเทศอื่นก็อยากจะมาสร้างโรงงานผลิตในประเทศไทย เศรษฐกิจไทยจะดีขึ้น การผลิตจะเข้มแข็งขึ้น สร้างแรงบันดาลใจให้อยากเป็นคนดีคนเก่ง โดยไม่ต้องบังคับ การศึกษาก็จะพัฒนาให้ดีขึ้นเอง สร้างระเบียบวินัยจนสังคมจะเกิดความเท่าเทียมกัน เมื่อทั้ง 4 เครื่องยนต์ทำงาน การพัฒนาคนเป็นทรัพยากรในประเทศจะดีขึ้นอย่างมาก คนเหล่านี้ก็จะไปขับเคลื่อนแก้ปัญหาและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ด้วยตัวเอง โดยไม่มีวันหยุดและเครื่องยนต์นี้ก็ไม่มีวันดับเช่นกัน กดติดตามเพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆ จากในหนังสือโดมิโนแบบ plus plus แชร์ไปให้คนที่คุณรักมาช่วยกันสร้างโดมิโนตัวแรก พลังดีๆ มีชีวิตส่งต่อได้อย่างยั่งยืน
โดมิโนแรกนั่นคือLUXSA พวกเราร่วมใจใช้กันกันเถอะเรา